จิตดวงหนึ่งเนี่ย มีสามอนุขณะ เรียกว่า อุปาทขณะ อันนี้ก็ฐีติขณะ อันนี้ก็ภังคขณะ นะจิตหนึ่งดวง มีสามอนุขณะนี่เรียกว่าอนุขณะ อนุขณะทั้งสาม นี่จิตนะ อุปาทขณะฐีติขณะภังคขณะ ขณะทั้งสามเรียกว่าอนุขณะนะคะ ขณะเล็กๆอะค่ะอนุ เล็กๆเล็กๆน้อยๆ ถ้าอุปะเนี่ยอุปะแปลว่าเกิดนะ ที่กำลังถึงซึ่งขณะทั้งสามก็คือ ถ้าหากว่า ก่อนหน้านั้นมีจิตดวงมีจิต เกิดก่อน เนี่ยค่ะเขาต่อเนื่องกันอย่างนี้นะ เขาต่อเนื่องกันอย่างนี้ส่งต่อไปให้จิตดวงใหม่จิตดวงใหม่ก็ อย่างนี้นะเข้าใจเนาะนี่เรียกว่า กำลังเกิดขึ้นปรากฏอยู่ถ้าเป็นอย่างนี้ปั๊บนี่กำลังเกิดขึ้นปรากฏอยู่คำนี้เลย กำลังถึงซึ่งขณะทั้งสาม แล้วก็จิตเนี่ยมีทั้งหมด89ดวงเนี่ยมีแบบเดียวกันหมดเลย มีแบบนี้ มันก็จะไปเสริมวิถีจิตนั่นแหละ นะคะ
อันนี้คือเป็นวิถีจิตของตัวอุป
ใช่อันนี้คือภาพใช่ค่ะอันนี้กำลังถึงซึ่งขณะทั้งสามเนี่ย ขณะทั้งสามเนี่ยเรียกว่าอุปปนา
จิตนี้คือจิตหนึ่งดวง
ธรรม จิตหนึ่งดวงค่ะเรายกเนี้ยมาแค่หนึ่ง นะคะ แล้วก็รูปก็เหมือนกันนะคะ รูปก็เหมือนกัน พูดถึงรูปเนี่ย ถ้าหากว่าช่วง มันจะ มาถึงบทนี้ละ อันนี้ยกตัวอย่างตรงนี้เหมือนกัน อนุปปนาธรรมา ที่ไม่ใช่ถึงแล้วและที่ไม่ใช่กำลังถึงซึ่งขณะทั้งสาม อกุศล กุศล วิยาเดี๋ยวเอาตรงนี้กัน ตรงที่ ยกภาพขึ้นมา นี่ค่ะยกภาพก่อนนะ ถ้าเป็นจุติจิตเกิดปฏิสนธิเกิดต่อทันที จะเล่าให้ท่านทั้งหลายฟังว่า อันนี้เป็นเรื่องของจิตทั้งหมดก่อนจิตเจตสิกรูปก่อน จิตเจตสิกรูปเนี่ย เป็นสังคตธรรมใช่ไหมคะธรรมที่ถูกปรุงแต่งด้วย กรรมจิตอุตุอาหารเนาะเป็นทั้งรูปทั้งนามนี่แหละนะทีนี้ในปฐมบทเนี่ยอุปปนาธรรมาเนี่ย คำแปลก็บอกว่าที่กำลังถึงซึ่งขณะทั้งสาม กำลังถึงซึ่งขณะทั้งสามนะคะ ที่กำลังเกิดขึ้นปรากฏอยู่นี่ค่ะอยู่ตรงนี้นะก็คือ89อันนี้ถ้าว่าโดยจิตก็คือจิต89เจสิก52ที่เข้าประกอบกับจิต แล้วก็รูปที่ เกิดขึ้นมา28นี้ว่าโดยรวม แต่รูปที่แสดงออกมาแต่ขยายเนี่ยนะคะเอาปฏิสนธิจิตตั้งแต่เริ่มเกิดเนี่ยนะคะเอามาขยายให้ดูว่ากรรมชรูปเกิดตรงไหนอย่างเงี้ยนะ กรรมชรูปเกิดที่อุปาทขณะของปฏิสนธิจิตเลยนะ เข้าใจเนาะตรงอุปาทขณะของปฏิสนธิจิตเนี่ยถ้าว่าโดยรูปที่เกิดจากกรรมของคัปปเสยกะก็คืออย่างพวกเราเนี่ยเกิดในครรภ์ใช่ไหมมันจะมีสังเสทชะอุปปาติกะอะไรพวกนั้นด้วยใช่ไหม กำเนิดสี่อะค่ะ นะคะแต่นี่ยกตัวอย่างพวกเราเกิดในท้องแม่ในครรภ์ ก็จะมีกรรม3ชนิด รูปที่เกิดจากกรรมกายะทัศกกลาภภาวะทัศกกลาภวัตถุทัศกกลาภ อันนี้ทัศะก็คือ10นะ กลุ่มกลาภแปลว่ากลุ่มใช่ไหมกลุ่มของรูป10รูปมีกายประสาทเป็นประธานใช่ไหม อันนี้ก็มีภาวะเป็นประธานนี่ก็มีวัตถุเป็นประธานอย่างเงี้ยนะ มี30ค่ะนะเกิดจากกรรมทั้งนั้นเลยนะคะ ขาแรก พอหลังจากที่เกิดมาแล้วนะถ้าเราเอา สภาพธรรมที่เป็นนามธรรมด้วยตรงนี้เนี่ยชุดเนี้ยทั้งชุดเนี่ยนะมันเป็นของตติยบทถ้าพูดถึงอะนะ เป็นของอุปาทิโนธรรมมาเนี่ยเกิดโดยแน่นอนเพราะมีเหตุที่สำเร็จแล้วพวกนี้มันเป็นผลถ้าว่าโดยเหตุก็คือเหตุเนี่ยค่ะตรงนี้เป็นเหตุ ที่เกิดขึ้นแน่นอนเพราะว่ามีเหตุที่สำเร็จแล้วก็คือสิ่งที่ได้ทำไปแล้วก็เรียกว่าสำเร็จแล้วพร้อมจะส่งผลใช่ไหม เนี่ยค่ะก็คืออันเนี้ยพูดถึงตรงเนี้ยก็คือตติยบทนะทีนี้เมื่อ ได้ รูปได้นามมาอย่างนี้แล้วเนี่ยไอ้ที่อธิบายขยายความไปก็คือตรงปฏิสนธิจิตอะนะจะมี อนุขณะสามอนุขณะอนุขณะนี้ชื่อว่าอุปทขณะฐีติขณะภังคขณะ นะคะชื่อนี้เลย อุปทขณะเนี่ยของปฏิสนธิจิตอะนะจะมีทั้งรูปทั้งนามโดยเฉพาะรูปที่เน้นเนี่ยก็คือกรรมชรูป แต่ถ้าว่าโดยจิตตชรูปเนี่ย ก็ต้องให้ปฏิสนธิจิตดับลงก่อนหมายถึงว่าจิตเขาดับของเขาอยู่แล้วนะคะพอเขาดับลงเนี่ยก็มีจิตดวงใหม่เกิดขึ้นมาจิตดวงใหม่ทำหน้าที่ภวังค์อย่างเงี้ยนะ ภวังค์เนี่ยจะมีจิตตชรูปเกิดตรงภวังค์เนี่ยเกิดตรงไหนถ้าว่าโดยการเกิดเนี่ยนะ สมมติเอาภวังค์ดวงที่หนึ่งมาพูดนะคะ ภวังค์ดวงที่หนึ่งมาพูดจิตเขาจะมีสามอนุขณะอย่างนี้ ตรงขาแรกเนี่ยเขาเรียกอุปทัคขณะเนี่ยนะ ครั้งแรกเนี่ยเขาจะมีกรรมชรูปเกิดอยู่แล้วที่พูดตะเกียนะกรรมชรูปเกิดขึ้นมา พอมาตรงถีติเนี่ย เดี๋ยวค่อยว่ากันนะกรรมชรูปเสร็จแล้วเขาจะมี อุตุชรูปด้วยตรงนี้จะมีรูปที่เกิดขึ้นมาเพิ่มใหม่ก็คือจิตตชรูป ตรงปฏิสนธิเนี่ย มีทั้งกรรมและก็อุตุมาเกิดตั้งแต่ ฐิติขณะของปฏิสนธิจิต เดี๋ยวเอื้อเฟื้อแม่สองแม่นั้นด้วยอีกทีหนึ่งนะคะ แกไม่อยู่แล้วแกออกไปแล้ว เอาใหม่เอาใหม่ ปฏิสนธิใหม่ อันนี้ฐีติ ลงมา ไกลๆหน่อย อันนี้พังคะ อันนี้มีกรรมชรูป อันนี้มีกรรมชรูปแล้วก็อุตุเกิดตรงนี้ อันนี้ก็มีกรรมกับอุตุอันนี้เกิดสอง สองก็คือสองนี้ นะคะ อ่ะ สองก็คือสองอันนี้ นี่ปฏิสนธิ พอภวังค์ ก็จะมีจิตตชรูปเกิดที่อุปทัคขณะ เริ่มภวังค์ดวงที่หนึ่งเลย เห็นภวังค์ดวงที่หนึ่งเนี่ย รูปเกิดได้สาม ทีนี้อุตุกับจิตเนี่ยถ้าเรามาดูตรงนี้นะ จิตกับอุตุเนี่ยมันอยู่ในทุติยบทใช่ไหมคะ ใช่ไหม อุตุเนี่ยเกิดตั้งแต่ตรงนี้ ฐีติขณะของปฏิสนธิอุตุเกิดละ ส่วนจิตตรูปมาเริ่มเกิดตรง ภวังค์ดวงที่หนึ่ง ตรงอุปทัคขณะของ ภวังค์ที่หนึ่ง ค่ะ อาหารเนี่ยมาเกิดหลังจากที่ภวังค์อ่ะทำงานกันมาถึงตรงนี้ละ เป็นวิถีจิต เริ่มวิถีจิตละ ถึงมีอาหารชรูปนี่ค่ะ เกิดขึ้นมา ที่จะเกิดนี่มุ่งหมายเป็นเรื่องอนาคตใช่ไหม เรื่องของอนาคตเนี่ย สภาพธรรมที่จะเกิดในอนาคตเนี่ย มันจะเกิดถ้าว่าโดยรูปเนี่ยมันทยอยกันเกิดอย่างนี้เข้าใจใช่ไหมคะ มันไม่ได้เกิดฟึบเป็นปัจจุบัน ไหวไหมคะ อีกหน่อยนึงนะเดี๋ยวพอแล้ว <laughs> ให้หมดบทนี้ก็พอถ้าอย่างนั้นนะ เนาะ อันนี้คือเรื่องของรูปส่วนเรื่องของนามธรรมเนี่ยที่บอกว่าไม่ใช่ถึงแล้วและ ไม่ใช่กำลังถึงซึ่งขณะทั้งสาม หมายถึงว่ามันเป็นเรื่องของ อนาคตไม่ใช่เรื่องของอดีตพวกนี้นะ บาปจะเกิดเนี่ยเป็นเรื่อง เดี๋ยวถ้าเราอยู่ตรงเนี้ยตอนนี้มันเป็นปัจจุบันอยู่ใช่ไหมสมมตินะ ถ้าเราออกจากที่นี่ไปปั๊บอนาคตรออยู่นะว่าไม่รู้บุญหรือบาปเกิดอย่างเงี้ยเข้าใจเนาะอันนี้เรามองแบบหยาบๆนะ แต่ถ้าเรามองกันตอนนี้ว่าในขณะที่เราฟังอยู่เนี่ย ตอนนี้บุญเกิดแล้วมันจะเกิดอีกอย่างเงี้ยเข้าใจเนาะ ถ้าบาปจะเกิดอีกก็ได้ในขณะที่ฟังอยู่แบบสงสัยงงขึ้นมาจะเกิดอีกก็ได้อย่างเงี้ยเข้าใจเนาะ อันนี้มันเป็นเรื่องของบุญของบาปที่จะเกิดแต่กิริยานี่เป็นพระอรหันต์ท่านก็มีเหมือนกัน ที่เป็นเรื่องของอนาคตจิตของท่านนะที่จะเกิด แต่รูปเนี่ยพอเข้าใจได้เนาะ อันนี้ท่านแสดงรวมนี่17 15 14เนี่ยนะมันต้องเป็นไปเรื่อยๆใช่ไหม แต่ครั้งแรกเนี่ยให้รู้ว่ามันมายังไง เนาะ อุปาทิโนธรรมา อันเนี้ยบทที่3ที่แสดงให้มีทั้งรูปทั้งนามแสดงแค่นั้นก็น่าจะเข้าใจเนาะ วิบาก ได้ไหมคะเนี่ย วิบากได้ใช่ไหม อันนี้ในส่วนของ36นะ แต่ไม่นำมา36อย่างเลยนะเจตสิกที่เข้าประกอบ แล้วก็รูปเนี่ยก็พูดถึงตรงนี้ ตั้งแต่ตรงนั้นไปเลย เนาะเข้าใจได้เนาะ อ้าวพอแล้ววันนี้อุปนติกะถ้าอย่างนั้น นะสาธุค่ะ